สวัสดีครับ เที่ยงเที่ยงวันของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้ผมเอาพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมพิมพ์ B มารีวิวฝากเพื่อนๆกัน ผ่านเทคนิคพิเศษนะครับ ก็เห็นเขาชอบเอาไป วางบนแท่นหมุนไปหมุนมากัน ดูซิว่าผมทำแล้วมันดูดีไหม อันนี้ผมก็มาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ใช้เทคนิคพิเศษนะครับเพื่อนๆ ใช้เทคนิคพิเศษจริงๆ ต้องมีใจรักเท่านั้นถึงจะทำได้จริงๆ อันนี้ผมให้ดูพระเอาโดยรวมขององค์พระก่อนนะครับ โดยรวมขององค์พระ ดูยังไงครับเพื่อนๆ ว่ากันว่า ดูหลวงพ่อเงินเนี่ยต้องดูรูปหน้าก่อนหูตาจมูกปาก ดูไฮไลท์ตรงคางนะครับ คางนะครับเพื่อนๆ คางจะต้องเป็นเหมือนคางคนเลย คางจะต้องมีความโค้งเว้ามนเหมือนคางคน โหนกแก้มต้องมีพวงแก้มนะครับ ผมว่าองค์เนี้ยของผมเนี่ยนะครับเพื่อนๆ มันน่า มันไม่น่าจะมีองค์ไหนที่สวยไปกว่านี้ละ เดี๋ยวผมจะพยายามใช้เทคนิคพิเศษแล้วก็หยุดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ หยุดให้เพื่อนๆให้ดูคาง ส่วนเนื้อเนื้อหาอื่นเนี่ยอย่าเพิ่งดูนะครับเพื่อนๆ เนื้อหาอื่นเนี่ยเราอย่าเพิ่งดู เพราะอะไรถึงอย่าเพิ่งดู เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราไปดูเนื้อหาอื่นด้วยเนี่ย เอ่อ บางครั้งอาจจะไม่เข้ากัน ไม่เข้ากับ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อต่อหน้าเรานะครับ วันนี้เราดูเรามาดูแค่หูตาจมูกปากคางกันแล้วกัน เห็นไหมครับคางครับเพื่อนๆ ลักษณะของรูปคางนะครับ ลักษณะของรูปคาง จะเป็นแบบที่เพื่อนๆได้ดูอยู่นี่แหละครับ เทคนิคพิเศษผมเป็นไงครับ เทคนิคพิเศษผมเป็นไง โอ้โห อันนี้ต้องทุ่มเทนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่งั้นทำให้ดูไม่ได้ เห็นไหมครับ รูปคางครับ รูปคาง หูตาจมูกปากคาง เป็นไงครับ เป็นสองรองใครไหม อันนี้ผมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เทคนิคพิเศษนะครับ เทคนิคพิเศษจริงๆ ถ้าไม่พิเศษจริงๆเนี่ยทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้นะครับ อ่า องค์นี้เพิ่งได้มาครอบครองเมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วในราคาที่ไม่สูงนะครับเพื่อนๆ ยินดีครับ ยินดีที่จะเป็นพระที่แท้คนเดียวนะ เพราะว่าดีกว่าไปหาเงินซื้อเป็นแสนเป็นล้าน และก็ได้ที่พระแท้หรือเปล่าก็กลับมาที่เดิมก็คือไม่รู้อยู่ดี อ่า องค์นี้จะเห็นร่องรอยการประกบด้านข้างชัดเจนนะครับ เนื้อหาเนี่ยมีการผุก่อน มีการเทเบ้ากดพิมพ์แน่นอน มีการหล่อหล่อเป็นช่อแน่นอน อ่า ถ้าเพื่อนๆจะดูพระเป็นแล้วก็จะเห็นแล้วนะครับ ว่าพระที่หล่อเป็นเป็นช่อกับพระที่ฉีดเนี่ยความคมชัดของ ริ้วจีวรเนี่ยจะแตกต่างกัน ส่วนองค์ที่เห็นนี้ความคมชัดของริ้วจีวรนี่ไม่เป็นสองรองใครครับ ทุกมิติทุกรายละเอียดนี่ชัดเจน ทุกคลิปผมจะทำห้านาทีสามนาทีนะครับ วันนี้ใช้เทคนิคพิเศษก็อยากจะเล่นตลกกับเพื่อนๆดูนะครับ นี่เป็นการประกบพิมพ์ด้านข้างนะครับ สังเกตดูคางหูตาจมูกปากคางนะครับ ผมพยายามโฟกัสนะครับเพื่อนๆ คางของหลวงพ่อเงินนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ชัดเจนครับ ผิวเนี่ยเป็นวรรณะเหลืองทองแก่ทองชัดเจน เรื่องสีอมคงอมเขียวเนี่ยไว้ที่หลังสุดนะเพื่อนๆ เพราะว่าผมเป็นคน ชอบพระปลายปลายคลิปแล้วครับ สวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ